สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้า เช้านี้เราก็เดินเข้าสวนอีกตามเคย ตอนนี้ผมรดน้ำในสวนอยู่ นี่ต้นหมากของผมนี่อายุ 5-6 เดือนได้แล้วนะฮะ 5-6 เดือนก็ โตประมาณนี้ ชุดนี้ที่ผมเอามาปลูกนี่คือเขาโตแล้วนะ คือชำแล้วก็เขาโตประมาณ1ฟุต 1 ฟุตกว่า เขาก็มีตายนะ เขามีตายบ้าง แต่ชุดนี้เขาอยู่ใกล้บ้าน ไม่แน่ใจว่าดินเขาดีหรือเปล่าแถวนี้เขาเลยรอดง่าย ช่วงนี้เขายังเล็กอยู่ก็ให้น้ำแบบนี้ไปก่อน น้ำน้อยๆ จอกๆไปเรื่อยๆ ก็เปิดประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีต้นที่ผมแซมไปใหม่ ผมจะให้ดู ตรงไหนที่เขาตายผมก็ แซมไปนิดนึง อย่างเงี้ย อันนี้แซมไปใหม่ เนี่ยครับ เห็นไหม แซมไปใหม่ต้นเขาก็ยังเล็กอยู่ ต้นน้อยๆ แต่เดี๋ยวเขาก็โตนะฮะ แซมต้นเล็กๆแบบนี้ก็เขาก็มีโอกาสรอด มีโอกาสรอดสูง เอาหญ้าบังแดดให้เขานิดนึง แต่ หญ้านี่ก็จะเริ่มขึ้นมาอีกแล้ว <laughs> โอ้โห ทำสวนนี่ก็ต้องรบกับหญ้านะ หญ้าจะเยอะอยู่ ปลูกห่างกันประมาณสัก2 เมตรกว่า 2 เมตรกว่านะครับ 2 เมตรครึ่งประมาณนั้น แต่ตรงแถวนี้คือผมปลูกเขา ถี่นิดนึงเพราะว่าที่มันจำกัด ก็อยู่ประมาณแค่2 เมตรเองไม่กว่านะฮะ โหต้นนี้แข็งแรงใหญ่มาก ก็พยายามดูแลเขาให้เขา รัดตัวให้ได้ในช่วงที่เป็นหน้าแล้งนะฮะ เพราะว่า เดี๋ยวหน้าฝนเขาจะได้ทนฝนได้ละ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเวลาเจอฝนแล้วหน้าฝนแล้วเขาทนฝนไม่ได้เขาก็จะแย่เอา เนี่ยแถวนี้เขาก็รอดหมดเลยนะครับมีตายแค่ต้น2ต้นเองอย่างเช่นต้นนี้ผมก็เพิ่งปลูกไปใหม่ จะให้ดูครับ นี่ อันนี้ก็เพิ่งแซมเข้าไปใหม่ นะเขาก็จะต้นเขาก็จะออกมา แบบนี้เลย นี่ฮะงอกออกมา เกือบ1 คืบแล้วเปิดน้ำให้นิดนึง น้ำน้อยไปหน่อย ใช้สาย PE แล้วก็ใช้หัวน้ำหยดนะครับเพราะหัวน้ำหยดเขาสามารถที่จะเร่งความแรงของน้ำได้นะ ก็ ค่อยๆให้เขา กินน้ำไปทีละนิดทีละหน่อยเพราะว่าต้นเขายังเล็กเนาะไม่ต้องใช้น้ำเยอะนะฮะ นี่ครับ สุขภาพเขาก็ใช้ได้ ต้นหมากก็ดูแลง่ายนะฮะ ใส่ปุ๋ยรดน้ำ ทำหญ้า นี่เขาก็จะงอกแบบ ออกยอดมาใหม่เยอะแยะ <laughs> แข็งแรงดี แต่ละต้นแต่ละต้น โอ้ ตัวนี้ก็ใหญ่มากเลย สำหรับน้ำแค่นี้ผมคิดว่าเขาน่าจะอยู่ได้แล้วนะ หญ้าก็เริ่มขึ้นใหม่แล้ว <laughs> เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น โอเค เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินชมสวนหมากกันนะฮะ อย่างต้นที่ปลูกไปใหม่ก็ คือชุดนี้ที่ปลูกไปใหม่ก็คือเอา ต้นเล็กๆเลย หน่อแบบ โผล่ยอดออกมาได้นิดนึงก็เอาลงมาปลูกเลย เนี่ย เอาแค่นี้เลย ก็ให้น้ำเขานิดนึง หญ้าบังไว้หน่อยนึงกันแดดแรงๆ ตอนนี้ กำลังจะดูว่า น้ำในสระของเรานั้น มันจะพอให้หมากไหม น้ำก็เริ่มน้อยลงน้อยลงเข้าทุกทีทุกที อันนี้ก็ปลูกไปใหม่ น้ำไม่ไหล บางทีเรา ปั่นน้ำดูดน้ำนานๆบางที อาจจะมีขี้ดินบ้างมีขยะบ้างอะไรเงี้ย เขาก็จะตันหัวแล้วก็คอยหมุนคอยปรับเขาเนาะ อ้าวไม่หมุนเดี๋ยว แรงไป เดี๋ยวขอปรับนิดนึง ปรับให้เขามีน้ำออกหน่อย โอเคไปเดี๋ยวเราไปในสวนกันดีกว่า เช้าๆมาก็อากาศดีนะ นี่ก็คือ สวนของผมที่ผม ทำสวนหมากไว้ เอาไว้สำหรับ สร้างรายได้ในตอนที่เราอายุมากๆ <laughs> ช่วงนี้ผมก็ยังเว้นไว้อยู่ยังไม่รู้ว่าจะปลูกของหรือว่า อาจจะทำ เขาเรียกว่า อาจจะทำ กระต๊อบเล็กๆเอาไว้สำหรับ เผื่ออยู่ในสวนอย่างเงี้ย แต่ก็ยังไม่รู้เลยในอนาคตจะทำหรือเปล่าเพราะว่า บางทีมันจะต้องเดินน้ำเดินไฟมามันก็จะลำบากนิดนึง นี่นะก็ เขาก็แข็งแรงดีนะ ออกยอดใหม่ๆมา เยอะเลย ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญทำให้เขาโตไวก็คือน้ำนี่แหละนะฮะเขาจะต้องมีน้ำ ก็จะต้องรดน้ำทำหญ้าให้เขา เพราะหญ้าโตจนเยอะเกินก็ไม่ดี มันก็จะปกคลุม ต้นไม้ของเรา ต้นไม้ของเราก็จะไม่ได้รับแสงแดดเลย แล้วเขาก็จะแย่งอาหารกินหมดอะไรประมาณนี้ นี่ก็นี่อยู่ตรงนี้เลย เห็นไหมฮะ ต้นน้อยเดียวอยู่เนี่ยน้อยหนึ่ง ก็โตได้เกือบคืบหนึ่งแล้ว เราเดินดู ความเจริญเติบโตของเขาแล้วก็ เดินดูเกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำด้วยนะครับ ก็ต้องให้เขามี น้ำออกได้ทุกหัวเนาะเขาก็จะได้แบบ โตไวๆนะฮะ นี่ ให้น้ำเขาออกนิดนึง เดินดูไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ อันนี้เขาโตไวจังเลยนี่ หญ้าจะ รกนะ ถ้ามีความชื้นเยอะหญ้าเขาก็โตเยอะ เห็นไหมครับนี่ฮะ อันนี้ปลูกไปใหม่ แซม นะฮะของเก่าเนี่ยคือผมฉีดยาฆ่าหญ้าแล้ว ผมรู้สึกว่ายาฆ่าหญ้าไปโดนเขาแล้วทำให้เขาตายนะครับ ก็เลยต้องแซมไปใหม่ แซมชุดใหม่ลงไป นี่ก็โต นี่ โอ้ อันไหนน้ำออกเยอะเกินเราก็ หลีเขานิดนึงได้นะครับ เพราะว่า หัวน้ำหยดเราสามารถที่จะปรับ แรงน้ำได้นะฮะ ออกเยอะเราก็ปรับให้เหลือน้อยหน่อย นะครับ ถ้าว่ามันออกสองข้างอย่างเงี้ยแล้วมันห่างต้นเยอะเราก็ หาหญ้าอุดๆข้างหนึ่งให้มันออกข้างเดียวพอนะครับ เล่นไม่ยาก ใช้หัวน้ำหยดเล่นไม่ยากนะฮะ แล้วไปออกข้างเดียวให้มันอยู่ใกล้ๆต้นหน่อย โอเค บางต้นก็โตดี บางต้นก็ยังโตน้อย อันนี้ก็ ปลูกไปใหม่ แซมไปเรื่อยๆ ต้นไหนตายเราก็แซมไปเนาะ ผมแซมไปนี่น่าจะเป็น ชุดที่2ละนะฮะ แล้วก็กำลังจะแซมชุดที่3ในอนาคต เพราะว่ากำลังเพาะพันธุ์ขึ้นมาอีก เพราะว่ามัน ไม่พอ เราก็ เปิดแซมเข้าไปอีก อันนี้เขาก็รู้สึกว่าจะโตช้า อันนี้เพิ่งแซมไป โตช้านิดนึง ผิดกับต้นนี้ ต้นนี้นี่แซมไปชุดแรก ชุดแรกก็จะงอกประมาณนี้ละ เยอะอยู่ นี่ฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในสวน ทำการเกษตรไป <laughs> การเกษตร อีกประมาณสัก 4-5 ปีนะฮะผมก็คิดว่าเขาน่าจะ มีผลผลิตให้กับเราถ้าเราดูแลเขาดีๆนะ เขามีผลผลิตให้กับเราเราก็จะมีรายได้ ขอดูตรงนี้นิดนึง ต้นนี้อ๋ออยู่นี่ นึกว่าจะไม่รอดรอดเนี่ยนี่ไง ต้นนิดเดียว โอเค เราก็เดินดูไปเรื่อยๆนะครับเดินดูต้นที่เราชำไปใหม่ๆเพราะว่า บางต้นเขาอาจจะไม่รอดเราก็เอามาแซมใหม่เนาะ ต้นเล็ก แล้วก็เดินดูสายน้ำด้วยบางทีหนูมันกัดขาดอย่างเงี้ย อันนี้น้ำพุ่งปี๊ดเลย ให้พุ่งไปทางนี้มั้ง เบานิดนึงรู้สึกว่าน้ำจะแรงเกิน น้ำแรงเราก็เบาได้นะครับ เดี๋ยวผมขอ ตั้งกล้องไว้นิดนึงก่อน ขอขัดน้ำนิดนึง โอเค นี่ครับ เบาน้ำก็นิดนึง เช้านี้อากาศดีครับ วันนี้ตื่นสายไปหน่อยเพราะว่าเมื่อคืน นอนดึก ที่นาของผมก็ประมาณ2 ไร่ครึ่งนะครับ ที่ปลูก หมากได้ประมาณ2 ไร่ครึ่ง ช่วงเช้าๆมาอากาศดีมากนะฮะแดดก็จะไล่ส่งมาเรื่อยๆ เพราะว่าทางนี้จะมีป่า คอยปกคลุมแดดไว้ ส่วนหนึ่งนะฮะ โอ้ นี่ครับโตงามงาม งามดีแท้ ได้พาเพื่อนๆเดินชมสวนหมากกันหน่อยเช้านี้ อันไหนโตดี โอ้โหโตดีครับดู ยาวแหละงอก ยาว รดน้ำให้เขาเขาก็โตไว เดินดูเดินชมไปเรื่อยๆเพราะว่า งานสวนของเราเองเนาะเราไม่ได้ด่วนอะไรนะครับเราเดินดูเนี่ย เราจะ ดูว่ามีปัญหาอะไรไหมเกี่ยวกับเรื่องตัวแมลงกินยอดกินใบ น้ำไหลไหม เราก็เดินดูสิ่งเหล่านี้นะครับ ยอดเขาก็จะออกใหม่แล้วเนี่ยอย่างนี้เขารอดแล้วนะฮะต้องพยายามดูแลเขาให้เขารอด ให้ได้ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าฝนที่กำลังจะมาในอนาคตอีกเนี่ย น้ำก็จะท่วมนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเขาโตจนเขาทนน้ำได้แล้วเนี่ยนะฮะ ก็ไม่มีปัญหาแล้ว เพราะว่าที่นาของผมเนี่ยมันเป็นที่ต่ำนะครับต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นที่ต่ำ พอเวลาฝนตกจริงๆเนี่ยน้ำมันจะท่วมนะครับประมาณคืบหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ที่ต่ำสุดๆเลยก็คือจะท่วมประมาณ1ศอกนะครับ แต่ว่า ผมมีรางน้ำ ผมใช้แมคโครขุดรางน้ำไว้1 2 3 4มีรางน้ำอยู่4รางน้ำนะครับทีนี้พอ ฝนมันตกมาเนี่ย เมื่อมันท่วมเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าฝนหยุดตกปุ๊บเนี่ยนะครับใช้เวลาเพียงแค่วันเดียวนะครับน้ำก็จะลดลงไปปิ่มๆอยู่ในรางนะครับก็ข้างบนพื้นที่นี้ก็จะไม่ท่วมนะครับดังนั้นผมจำเป็นที่จะต้องดูแลเขา เพื่อให้เขา โตไวๆให้ได้นะฮะให้เขาโตให้รอดให้ได้ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเวลาหน้าฝนมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว เขาจะไม่รอดเอานะฮะ น้ำไหนออกน้อยเราก็สามารถปรับแรงดันของหัวน้ำได้นะ ให้เขากินน้ำเยอะๆหน่อย ยาวเกือบประมาณ เกือบ1คืบแล้วไปครับ วันนี้จะพา เพื่อนๆชมสวนกันยาวๆ โอ้ อันนี้ใบออกกว้างขวางละ โอ้ยผมชอบนะผมชอบ ปลูก ต้นไม้นะครับ แล้วก็เลยหันมา ทำอาชีพเกี่ยวกับสวนด้วยดีกว่าเพราะว่า ผมรู้สึกว่าผมชอบดูการเจริญเติบโตของต้นไม้ นี่ครับ แต่ว่าในการทำ การเกษตรเนี่ยในการทำสวนเนี่ยมันจะต้องอดทนนะฮะ ต้องสู้แดดสู้ฝนกัน พูดง่ายๆว่า ก็จะเหนื่อยหน่อยแหละนะฮะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้อง ใช้ความอดทน อย่างเงี้ยต้นเขาใหญ่แล้วอย่างเงี้ยเขาก็รอดแล้วก็ เราก็ให้น้ำเขาอย่างเดียว นะฮะ ทำโคนให้เขานิดนึงอย่าให้เขา ถูก หญ้าคุม ต้นเขาสวยมากเลยเนี่ยออก ยอดมาใหม่สวยครับ อย่างเงี้ยรอดแล้วเราไม่กลัวแล้วนะฮะเขาจะเจอฝนในอนาคตเขาก็ไม่กลัวแล้ว ถอนหญ้าให้นิดนึง <laughs> ต้นยังเล็กอยู่นะแล้วก็ ยังดูเหมือนยังอ่อนแอนะครับ น้ำก็ไปแบบ <laughs> คนละทาง แล้วก็หา อะไรอุดไว้ข้างนี้นะฮะ อุดข้างหนึ่งให้เขาออกข้างเดียวพอ ให้เขาออกมาทางข้างต้นไม้ จะได้กินน้ำใกล้ๆ ไปถูกต้นเขานิดนึงอย่างนี้เลย โอเค ต้นไหนใหญ่เราก็ให้น้ำเขาเยอะหน่อย ไหลจอก ออกยอดมาใหม่แล้วนี่ สุขภาพสวยสวย เรามาดูน้ำปลายสายนะครับ แรงดันน้ำถ้าแรงดันน้ำเขาพอน้ำปลายสายเขาก็จะ ออกดีนะฮะ ที่เราเดินดูเราต้องการให้ น้ำเขาออกทุกหัวออกทุกสายนะครับเพราะว่า เวลาเราปลูกของไปเนาะเราก็อยากจะให้เขาได้กินน้ำ อย่างเต็มที่นะฮะ เพราะถ้าเขาได้กินน้ำแบบเต็มที่เนี่ยเขาก็จะโตไว เราเดินดูด้วย เขาจะได้มี น้ำครบทุกต้นนะฮะ ถ้าเราไม่เดินดูนะบางทีต้นไหนที่เขาไม่ได้กินน้ำเขาก็จะโตช้าฮะ เนี่ย อาจจะออกน้อยนิดนึงแล้วก็หมุนหัวนิดนึงนะครับหมุน ผมเพิ่งใส่ปุ๋ยไปได้ประมาณ3 วันนะฮะ หมุนให้เขาออกเยอะกว่าเดิมนิดนึง นี่แหละครับใบยี่หร่าที่ผมเอามาก็เอามาจากบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้เขาก็จะปลูก ต้นไม้ เหมือนกันมีมะเขือ พืชผักสวนครัวเขามีมะเขือมีถั่วค้างอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะปลูกไว้เยอะเหมือนกัน โอ้ย อันนี้ สวยมากเลย น้ำพอไหมขออีกนิดนึงได้ไหม ขออีกนิดนึง โตสวยแล้ว กินน้ำน้อยๆเพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่ แค่เดินดูปลายสายว่าน้ำเขาออกดีก็โอเคแล้วเพราะว่า ถ้าปลายสายน้ำเขาออกระดับ อย่างเงี้ยก็โอเคนะใช้เวลา1 ชั่วโมงเขาก็ได้น้ำเยอะอยู่พอสมควร เดี๋ยวในอนาคตถ้า เขาโตมากกว่านี้แล้วเขาต้องการใช้น้ำมากกว่านี้ผมก็จะเปิดให้แรงกว่านี้นะครับนะช่วงนี้ยังใช้แค่ระดับน้ำหยดไปก่อน แบบนี้ ปรับได้นะครับปรับหัวได้ จะให้แรงมากแรงน้อยอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย ไปเราเดินดู ตรง หัวอื่นไปเรื่อยๆ อากาศก็เริ่มร้อนแล้วครับเช้ามา รดน้ำสวนกันนิดนึง โอ้หญ้าเขาก็จะโตเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ผมขอหยิบนิดนึง บางต้นน้ำก็ออกน้อยเราก็ต้องช่วยเขา เพราะว่าระบบหัวน้ำหยดเนี่ยคือถ้ามันมีขยะหรือว่ามีดินอะไรไปตันนิดหน่อยอย่างเงี้ย บางทีมันน้ำมันก็ไม่ออกได้เนาะ ที่เราเดินเดินดูเนี่ยเราก็ดู เพื่อจะทำให้น้ำเข้าออกมาด้วย พาชมสวนหมากครับเช้านี้สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับนี่ก็คือบรรยากาศในสวนหมากของผมตอนเช้าๆสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคน ทุกๆท่านด้วยนะครับบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ